ความหมายของการหาร การหารคือการแบ่งออกเท่าๆกัน หรือการลดลงเท่าๆกัน ตัวอย่างการหารแบบที่ 1 หารโดยแบ่งออกเท่าๆกัน 4 หาร 2 คือ 4 แบ่งออกทีละ 2 ได้กี่ครั้ง ดังนั้นจะเห็นว่า 4 แบ่งออกทีละ 2 ได้ 2 ครั้ง คำตอบของ 4 หาร 2 ก็เท่ากับ 2 นั่นเอง แบบที่ 2 หารโดยลดลงทีละเท่าๆกัน 4 หาร 2 คือลดลงทีละ 2 เราก็จะเอา 2 ลบออกจาก 4 ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ 0 4 ลดลงทีละ 2 ลดลง 2 ครั้งจึงหมด ดังนั้น 4 หาร 2 ได้เท่ากับ 2 ต่อไปมาหาคำตอบดูว่า 9 หาร 3 จะได้เท่าไหร่ ความหมายของ 9 หาร 3 ก็คือ 9 แบ่งออกทีละ 3 ได้กี่ครั้ง เริ่มแบ่งครั้งที่ 1 แบ่งครั้งที่ 2 แบ่งครั้งที่ 3 9 แบ่งออกทีละ 3 แบ่งได้ 3 ครั้ง ดังนั้น 9 หาร 3 ได้เท่ากับ 3 ข้อต่อไป ข้อนี้เรามาลองหารโดยการลดลงดูบ้าง 6 หาร 2 ความหมายก็คือ 6 ลดลงทีละ 2 ได้กี่ครั้งจึงจะหมด เริ่มจาก 6 ลดลง 2 ครั้งที่ 1 ได้ 4 จากนั้นลดลง 2 ครั้งที่ 2 ได้ 2 และลดลงอีก 2 ครั้งที่ 3 ได้ 0 สรุปแล้ว 6 ลดลงทีละ 2 ได้ 3 ครั้งจึงหมด ดังนั้น 6 หาร 2 ได้เท่ากับ 3 สุดท้ายนี้ให้น้องๆลองทำดู ดูจากรูปภาพ แล้วลองหาว่าอะไรหารกับอะไร